อ่าครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาพบกับการพันขดลวด มอเตอร์พัดอ่าเครื่องซักผ้านะครับ ฮิตาชินะครับ เนี่ย หมุนเขา สำหรับแบบที่ใช้ก็ตามที่วัดมาก็เทียบแบบแล้วนะครับ ก็จะมีแบบที่ทำไว้ สี่โปนนะครับ อันนี้เป็นร่องใหญ่นะครับ ร่องใหญ่เพิ่งตัดนะครับ ตัวนี้ ร่องเล็กก็จะขนาดนี้ ผมยังไม่ทันบากเลยนะครับร่องใหญ่ แต่ก็จะใช้ไป เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยบากทีหลังนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ยังไม่ได้แกะกระดาษออกเลย เพราะถ้าแกะกระดาษออกแล้วจะบากไม่ได้นะครับ ใบเลื่อยจะใช้ไม่ได้อ้าวใส่ผิดโทษทีครับ มันไม่รู้ว่าจะพอดีไหมนะครับ แรกก็คือชุดทดลองนะครับ สามารถ อ่า ถ้าไม่พอดีเราก็รื้อแล้วก็พันใหม่ได้อยู่นะครับ ผมจะทดลองตัวนี้ก่อนนะครับ อ่า นี้เราดูไปพร้อมกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สำหรับลวดที่ใช้ก็เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ เบอร์ยี่สิบเจ็ด
หมูกระทะ ฝนมันตกมันขึ้นมากระทุไม่ได้ ฝนมันตกแรงมันมีคนมาตกหมากระทุ ลงไปหมูกระทะ
นี่นะครับ จริงๆยังหาฟอร์มคอยสำเร็จรูป ที่เป็นแบบปรับระยะ ขนาดใหญ่ไม่ได้นะครับ ที่มีสีร่องแบบนี้นะครับ ส่วนมากมีแต่ขนาดเล็กนะครับสำหรับพัดลม แต่ท่านไหนจะทำก็ทำ ก็จะดีนะครับ ไปใช้กับเครื่องซักผ้าได้ ทดลองเครื่องนะครับ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยัง ใช้ไม่ค่อยดีนะครับอ่ะ เราก็จะทดลองพันกันเลย อ่า อันนี้ผมจะใช้กระดาษกาวแปะตรงนี้เชือกไว้อ่าตรงลวดไว้หน่อยกันลวดนะครับ อันนี้รอบเท่ากันครับก็ พัน ร่องเล็กนะครับเจ็ดสิบเอ็ดรอบ ร่องใหญ่ร้อยสี่สิบสอง ครับ อ่าอ่าอ่า ไม่วิ่งนะครับ อ่าเอาใหม่นะครับ ทำไปด้วยต้องคอยอ้าวไปวิ่งตัวหน้าเฉยเลย ถ้าไม่ได้จะใช้ เครื่องพันจานนะครับ ผมมีเครื่องพันอีกตัวเป็นแบบจาน ได้ไหม อาจจะได้นะครับ การพันลวดขนาดใหญ่นะครับพันบ่อยไม่ดีนะครับลวดมันยับนะครับ พอลวดยับแล้วก็เราก็จะลงร่องลำบาก เร็วนะครับแป๊บเดียวเจ็ดสิบเอ็ดรอบ อ้าวเจ็ดสิบแปดละ เจ็ดสิบเอ็ด เผลอไม่ได้นะครับ เจ็ดสิบเอ็ดรอบอ่าแล้วก็ reset แล้วก็ร้อยสี่สิบสองนะครับ อ่าตกระวังนะครับ ข้ามร่องนะครับเมื่อกี้สะดุดนะครับ อ่า มือต้องคอยระวังนะครับรีดไปด้วยนะครับ ร้อยสี่สิบสองรอบนะครับ อ่าพอร้อยสี่สิบสองเราก็ข้ามมานะครับพันต่อเนื่องมา ที่ อ่ารีโอ reset ไหม อ่ามาชุดที่สองนะครับโพนที่สองนะครับ ที่ร่องเล็กนะครับ อ่าเจ็ดสิบเอ็ดรอบ อ้าวผ่านเพลินนะครับเจ็ดสิบเอ็ดรอบโอ้ รอบไปครับเก้าสิบรอบ คอยระวังนะครับ เคยชินกับพัน พัดลมนะครับใช้รอบเยอะ สิบรอบ ร้อยสี่สิบสอง อ่า ข้ามร่องเรื่อยนะครับต้อง คลายออกมาข้ามร่องกลับไปที่ร่องเล็กเมื่อกี้ เร่งก็ไม่ได้นะครับ ได้ละ ร้อยสี่สิบสองรอบ มาโปนที่สามร่องเล็กก่อนนะครับเจ็ดสิบเอ็ดรอบ เลยนะครับเลย ผมจะไม่ตัดนะครับเผื่อลงไม่ได้จะได้รื้อ นะครับ จะทดลองลงดูก่อนครับ ก็เผลออีกแล้วนะครับ ดูสายตานี่แย่มาก มาโพสที่สี่แล้วนะครับ ลองเล็ก เจ็ดสิบเอ็ดรอบ ลำบากเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ รีเซ็ตเครื่องมันเก่านะครับ ต้องให้ขึ้นศูนย์ ได้ละฮะได้ไหมล่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ช้ากับอะไรนะครับช้ากับเครื่อง ตรงนี้ใช้แบบจานดีกว่า แบบจาน อ่าได้ละ แบบ อ่าร้อยสี่สิบสองนะครับ มันเพิ่มไปหน่อยผมจะยังไม่ตัดนะครับ เนื่องเหตุผลที่ยังไม่ตัดก็เพื่อ จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดนะครับในการลง อันนี้เป็นตัวแรกนะครับ แบบตัวแรก แต่ถ้าท่านไหนถ้าแบบตัวไหนเคยพันมาแล้วก็ตัดเลยนะครับ อันนี้ผมเพิ่งทำแบบตัวนี้ตัวแรก ขนาดยังไม่มั่นใจ ครับ ในการถอดนะครับ เราก็จะค่อยๆถอดออกมา แล้วก็มัดเชือกนะครับ ให้แปะไว้ก่อน ก็จะมาวางตรงนี้ เสร็จแล้วก็ใช้ อะไรสลักยึดไว้ มองเห็นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขยับกล้องไปใกล้ๆหน่อย สังเกตง่ายๆนะครับผมยังไม่ได้ตัดนะครับ ไกลเกินไป เข้าไม่ได้ นี่นะครับลวดยังไม่ได้ตัดนะครับเดี๋ยวพักม้วนไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่เตะ ส่วนมากอุบัติเหตุมาเกิดจากตัวเองนะครับ ความไม่ระมัดระวัง อ่าเอาขึ้นมาวางไว้ จากนั้นผมก็จะหาเชือกมามัดนะครับอ่ะ ม้วนเชือก อ่ะได้เชือกมาแล้ว เดี๋ยวมามัดนะครับ อ่ะเราก็จะคลายตัวนี้ออกนะครับ เหตุผลที่ผมเสียบสลักดินดินสอเป็นสลักไว้นะครับ ก็เพื่อกันมันล้มนะครับ กันตัวนี้เราล้ม แม่ อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้กิ๊บนะครับเพราะลวดเส้นใหญ่คงไม่แตกมากมาย หรือท่านจะใช้กิ๊บก็ได้นะครับ อ่าอันนี้ถ้าบากร่องแล้วผมก็จะแหย่มัดที่ร่องก่อน จากนั้นรูดออกมาแล้วก็พันอีกรอบหนึ่ง ครับ อันนี้เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นลวดฮิตาชินะครับ ผมสั่งมาจากกทม ทำได้ อ่า ก็ใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับลวดฮิตาชิหรือลวดบางกอกนะครับ หรือลวดเยอรมันนะครับ ครับ อ่า
ยายไปไหนคะ
อ่า ครับ
ไปไหนอีกแล้ว
อันนี้
รอป้ารถไป จะพาเข้าไปรอป้าข้างในนั่นแหละป้าทางรถเข้าไป
วางไว้ด้านข้าง นี้นะครับจะได้ไม่ เกะกะ
สองคนมันเดินมาไม่ได้มันเอาเข้าไม่ได้ มาลูกมา ยายคุณยายอยู่ในบ้านนะ
ขออภัยนะครับมีเสียงรบกวนบ้าง
นะ
นะครับ
คุณยายอยู่ไหน ยายไปไหนอ่ะ นั่นเด็กคุณยาย
อ่า
ยายบอกไหน
ดูขนาดน่าน่าจะลงได้นะครับ
คิดตรง
สำหรับคลิปนี้ก็จะถ่ายให้ดูจนจบ การมัดเชือกนะครับ
ร้านแสงไฟเละเลย ทั้งทั้งเข้าทั้งตารางเละหมดเลยทั้งหลังโกดัง เหม็นคิ้วเหม็นไปหมดเลย สายไฟมันไหม้เอามันใส่ไฟ ใส่ไปบอกไฟฟ้าลงไฟ พอที่หลังว่าหลังเดียวก็รถดับเพลิงดับพัด รถดับเพลิงดับพัด ประดับว่าท่านกับช่องน้ำหนัก เหม็นไหม้เลยอ่ะ ตอนล่างข้างเลยตอน
เมื่อกี้หลุดมือนะครับ อ่าครับ
กองยาดับ ตอนกลับไปออกไปทั้งโกดังได้
กระดูยับยับนิดนึงเดี๋ยวค่อยเรียงใส่ครั้งนะครับจะมัดเชือกไว้ก่อนครับ นะครับ
ขึ้นรถไปนั่งเร็วๆกลับออกไปเร็วๆขาคุณเจ๊ คุณยายกินชาไหม ว่าแล้วจะเอามาอยู่ เอามา
จะคอยระวังนะครับ
คุณยายไปไหนนะ
จะให้หลุดไม้หลุดมือ
ถ้าจะเอากินมาแต่สองคนเอาก็ได้ก็ได้ คนอยู่ที่นี่ เออเอาไปยืนเขาก็จะบอก มันก็เลยเหยียบ เอาตรงจังได้นอนตรง
ไม่แน่ใจนะครับ วิดีโอผมตัดจาก
ตลาด
ยาวแล้วก็แบ่งออก
พูดอะไรเนี่ยก่อนหน้าตั้ง
อ่า ตัด อ่าโคนสุดท้ายนะครับยังไม่ตัดนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองลงดูก่อนนะครับ ครับ ถ้าลงได้ผมจะพันต่อนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้ดูคลิปต่อไปนะครับคลิปการลงลวดนะครับ เก็บไว้นี้ก่อนนะครับสำหรับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็จะไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะทำตัวนี้ให้เสร็จนะครับแล้วก็ลงลวดดูครับตอนนี้ยัง ไม่เสร็จอยู่นะครับ ครับสวัสดีครับ